ประวัติความเป็นมา ตั้งแต่ทศวรรษที่หก หลังการล่มสลายของกรุงโรม ยุโรปเข้าสู่ยุคกลางซึ่งศาสนาคริสต์มีอิทธิพลครอบงำทั้งรัฐและวิถีชีวิตของประชาชน จนถึงศตวรรษที่สิบสี่ ยุโรปเริ่มเข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ที่เน้นเหตุผลและวิทยาศาสตร์ทำให้อิทธิพลของศาสนจักรลดลง และเกิดรัฐสมัยใหม่ที่มีอำนาจอธิปไตยเด็ดขาด หรือที่เรียกว่า รัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ในช่วงนี้แนวคิดทางกฎหมายเปลี่ยนแปลง โดยเกิดสำนักกฎหมายบ้านเมือง หรือสำนักปฏิฐานนิยมทางกฎหมายขึ้น แนวคิดหลักของสำนักกฎหมายบ้านเมือง ซึ่งมีแนวคิดว่ากฎหมายคือเจตจำนงของรัฐาธิปัตย์ผู้มีอำนาจสูงสุดของรัฐ ไม่จำเป็นต้องอิงกับศีลธรรมความดีหรือความยุติธรรม ปฏิเสธแนวคิดเรื่องกฎหมายธรรมชาติ ที่เคยเชื่อกันว่ากฎหมายสอดคล้องกับธรรมะ หรือพระประสงค์ของพระเจ้า แนวคิดนี้เชื่อว่าสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายที่แท้จริง คือกฎหมายที่ใช้อยู่จริง โดยรัฐบัญญัติขึ้น และสามารถบังคับใช้ได้ ไม่ว่าจะยุติธรรมหรือไม่ก็ตาม แนวคิดของนักปรัชญาที่สำคัญ โทมัส ฮอบส์ โทมัส ฮอบส์ เป็นนักปรัชญาการเมืองคนสำคัญของนักกฎหมายบ้านเมือง ผู้เสนอแนวคิดเรื่องสัญญาประชาคม โดยมีสาระสำคัญดังนี้ แนวคิดเรื่องมนุษย์และสภาพธรรมชาติ มนุษย์โดยธรรมชาติมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน แต่เนื่องจากมนุษย์เห็นแก่ตัวและแย่งชิงกัน สภาพธรรมชาติจึงเป็นสงครามของทุกคนต่อทุกคน ส่งผลให้ไม่มีความสงบ ความมั่นคง หรือพัฒนาการทางศิลปวิทยาใดๆ การแก้ไขปัญหาผ่านสัญญาประชาคม มนุษย์จึงร่วมกันยกอำนาจทั้งหมดของตนให้แก่ผู้ปกครอง หรือรัฐาธิปัตย์ เพื่อให้มีอำนาจสูงสุดเด็ดขาดในการรักษาความสงบ การโอนอำนาจนี้เรียกว่าสัญญาสวามิภักดิ์ เพราะรัฐาธิปัตย์ไม่ใช่คู่สัญญา และไม่มีข้อผูกพันใดๆ กฎหมายทุกฉบับของรัฐจึงถือว่าเป็นธรรมเสมอ เพราะราษฎรเป็นผู้ยินยอมตั้งแต่ต้นแล้ว อิทธิพลทางการเมือง แนวคิดของฮอบส์สนับสนุน ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่มีรัฐหรือกษัตริย์มีอำนาจสูงสุด ต่อมาเมื่ออำนาจของกษัตริย์มากเกินไป จึงเกิดแนวคิดประชาธิปไตย และการกำจัดอำนาจรัฐ เพื่อคุ้มครองเสรีภาพของประชาชน สรุป แนวคิดของฮอบส์วางรากฐานให้สำนักกฎหมายบ้านเมือง โดยเน้นว่ากฎหมายคือคำสั่งที่มีสภาพบังคับจากผู้มีอำนาจสูงสุด รัฐาธิปัตย์ และไม่จำเป็นต้องพิจารณาความถูกผิดทางศีลธรรมใดๆ เพราะเมื่อเป็นกฎหมายแล้ว ย่อมถือว่าเป็นธรรมโดยอัตโนมัติ
จอห์น ออสติน จอห์น ออสติน เป็นศาสตราจารย์กฎหมายชาวอังกฤษและเคยรับราชการทหาร ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดของโทมัส ฮอบส์ โดยเฉพาะเรื่องอำนาจไม่จำกัดของรัฐาธิปัตย์ ออสตินพยายามสกัดหลักทั่วไปของกฎหมายจากกฎหมายบ้านเมืองและวางรากฐานวิชาธรรมศาสตร์ที่สอนในมหาวิทยาลัยลอนดอนเป็นคนแรกในอังกฤษ ซึ่งจอห์น ออสตินมีแนวคิดดังนี้ ออสตินได้แยกอธิบายกฎหรือกฎออกเป็นสองประเภทหลักดังนี้ หนึ่ง กฎที่ไม่ใช่กฎหมาย เช่น กฎธรรมชาติ กฎฟิสิกส์ เคมี กฎเหล่านี้ไม่มีผู้สั่ง ไม่มีการลงโทษ ไม่ใช่กฎหมายตามหลักนิติศาสตร์ สอง กฎที่อาจจะเป็นกฎหมาย คือคำสั่งที่มีผู้มีอำนาจกำหนดขึ้น แบ่งเป็นสามประเภท คำสั่งของพระเจ้า กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์พึงปฏิบัติตาม คำสั่งของรัฐาธิปัตย์ถือเป็นกฎหมายแท้จริง เพราะมีการบังคับใช้จริง คำสั่งของบุคคลทั่วไปที่มีอำนาจเหนือผู้อื่น เช่น พ่อแม่ ครู นายจ้าง หัวหน้าโจร เป็นต้น ทฤษฎีกฎหมายคือคำสั่งของรัฐาธิปัตย์ มีองค์ประกอบสำคัญสามประการดังนี้ หนึ่ง กฎหมายต้องเป็นคำสั่งที่แสดงเจตจำนงของผู้มีอำนาจ สอง คำสั่งนั้นต้องออกโดยรัฐาธิปัตย์ ผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐ ชุมชนใดจะออกกฎหมายได้ ชุมชนนั้นต้องเป็นรัฐที่มีอำนาจอธิปไตย สาม คำสั่งนั้นต้องมีสภาพบังคับหรือบทลงโทษแก่ผู้ฝ่าฝืนอย่างชัดเจน สรุปแนวคิดนักปรัชญาสำนักกฎหมายบ้านเมือง นักปรัชญาสำนักกฎหมายบ้านเมือง เชื่อว่ารัฐาธิปัตย์มีอำนาจเด็ดขาดสมบูรณ์ และกฎหมายคือคำสั่งทั่วไปของรัฐาธิปัตย์ ผู้ใดไม่ปฏิบัติต้องรับโทษ กฎหมายจึงเป็นเครื่องมือควบคุมความประพฤติของประชาชนภายใต้อำนาจรัฐ แนวคิดนี้ส่งอิทธิพลต่อวงวงการกฎหมายไทย โดยเสด็จในกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เป็นผู้นำคำสอนนี้มาใช้ในโรงเรียนกฎหมายไทย และอธิบายว่ากฎหมายคือคำสั่งของผู้ปกครองต่อราษฎรหากฝ่าฝืนต้องรับโทษ
การนำแนวคิดสำนักกฎหมายบ้านเมืองมาปรับใช้ในปัจจุบัน หนึ่ง การร่างและตีความกฎหมายอย่างมีระบบ สำนักกฎหมายบ้านเมืองเน้นว่ากฎหมายคือคำสั่งจากผู้มีอำนาจตามกฎหมาย ส่งผลให้ปัจจุบันการร่างกฎหมายต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย เช่น ผ่านสภา รับรองโดยประมุขของรัฐ ในการตีความกฎหมาย ผู้พิพากษามักยึดตัวบทกฎหมายมากกว่าความรู้สึกหรือคุณธรรม ตัวอย่าง ศาลตีความกฎหมายตามถ้อยคำของกฎหมายไม่ใช่ตามความรู้สึกว่ายุติธรรมหรือไม่ สอง การเน้นกระบวนการตรากฎหมายตามรัฐธรรมนูญ สำนักนี้เชื่อว่ากฎหมายเป็นกฎหมายได้ต้องตราขึ้นโดยผู้มีอำนาจอธิปไตยและทำตามขั้นตอนทางกฎหมาย ในปัจจุบันใช้หลักการนี้ตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายทุกฉบับ ตัวอย่าง หากพรบฉบับหนึ่งไม่ผ่านการพิจารณาสามวาระ ก็ถือว่าเป็นโมฆะ แม้เนื้อหาจะเป็นประโยชน์ก็ตาม สาม การบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักกฎหมายบ้านเมืองเน้นว่ากฎหมายต้องมีบทลงโทษ จึงจะควบคุมพฤติกรรมได้ ในปัจจุบันนำไปใช้ในการออกแบบระบบลงโทษ เช่น กฎหมายจราจร กฎหมายภาษี หรือกฎหมายแรงงาน ที่มีบทลงโทษชัดเจน เช่น ตัวอย่าง การบังคับใช้กฎหมายห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะ ต้องมีบทลงโทษและมีเจ้าหน้าที่บังคับใช้อย่างจริงจัง